สวัสดีทุกคนวันนี้ป๋องจะมารีวิวเครื่องกรองอากาศ แอทโมสเฟียร์ สกาย จาก แอมเวย์ กันวันนี้มาทำความรู้จักกับเครื่องกรองอากาศน้อง แอทโมสเฟียร์ สกาย จาก แอมเวย์ กันดีกว่าทุกคน ถึงเราจะเรียกว่าน้องนะ แต่จริงๆแล้วน้องตัวเท่าเอวเลยนะ ที่น้องตัวใหญ่ขนาดนี้เนี่ยนะ เพราะน้องสามารถกรองอากาศห้องขนาด 43 ตารางเมตร หรือใหญ่กว่าได้ หรือห้องนั่งเล่น หรือห้องนอน ขนาดกลางถึงขนาดใหญ่เนี่ยสบายมาก เอาน้องไปตั้งไว้ชิดผนังหรือตรงมุมห้อง เสียบปลั๊กก็จบแล้ว ช่วยกรองอากาศให้สะอาดปราศจากฝุ่น เชื้อโรค สารเคมี และกลิ่นไม่พึงประสงค์ ไม่ได้ทำให้อากาศเย็นนะ แต่เป็นการทำให้อากาศไม่มีสิ่งเจือปน เราจะได้หายใจได้โล่งสบาย น้องจะดูดอากาศ 360 องศารอบตัว แถม 1 รูใหญ่ด้านหน้า เปิดแป๊บเดียวก็หายใจโล่งแล้ว ด้านบนเนี่ยเป็นแผงหน้าจอ หรือจะต่อ Wi-Fi Bluetooth เอาไว้ควบคุมการทำงานก็ได้ มีฝากั้นหน้าสีขาว 1 ชั้นเอาไว้กันกระแทก มีไส้กรองทั้งหมดเนี่ย3ชั้น ชั้นแรกเป็นกรองหยาบ ฝุ่นก้อนใหญ่ ขนน้องแมว น้องหมา เส้นผม ไหมพรม จะติดอยู่ที่ชั้นนี้ ถอดล้างได้ แต่ไม่ต้องขัดนะ เดี๋ยวมันขาด ผึ่งลมให้แห้งพอ ไม่ต้องตากแดด เดี๋ยวมันกรอบ ชั้นที่ 2 เป็นกรองละเอียด ดักจับฝุ่นเม็ดเล็ก PM 2.5 เชื้อโรค เชื้อไวรัส แบคทีเรียหลายชนิด มันจะแห้งตายไปเอง ถ้าเต็มเคาะออกไม่ได้นะ ต้องถอดเปลี่ยนอันใหม่ ใช้ได้ 3-5 ปี ชั้นที่ 3 เป็น Activated Carbon ใช้ดักจับกลิ่นไม่พึงประสงค์ สารเคมี สารระเหย ที่อาจเป็นอันตราย ช่วยให้อากาศดี ไร้กลิ่น ไร้สารเคมีเจือปน หายใจได้เต็มปอด ใช้ได้ 2-3 ปี ถ้าเต็มเคาะออกไม่ได้นะ ต้องถอดเปลี่ยนอันใหม่ ในสุดเป็นมอเตอร์ดูดอากาศ แรงลมสูงแต่เงียบมาก เปิดในห้องนอนได้ ไม่ทำให้เราตื่นกลางดึก น้องจะดูดอากาศรอบตัวกับด้านหน้า กรองเสร็จพ่นขึ้นด้านบน แล้วม้วนตลบกลับเข้าเครื่อง ช่วยเคลียร์อากาศทั่วห้องได้ภายในเวลาไม่กี่นาที ใครที่ต้องการสมาธิในการทำงานนะ ห้องสะอาดไร้ฝุ่นไร้กลิ่นไม่พึงประสงค์ กังวลเรื่องสารต้นกำเนิดโรคภูมิแพ้ โรคไซนัสอักเสบ อาการระคายเคืองในโพรงจมูก หรือตามผิวหนัง คันตรงขอบตา น้องช่วยลดปัจจัยเสี่ยงพวกนี้ได้จ้า ดีมากๆเลย ลองศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะ หรือจะ inbox มาถามก็ได้ วันนี้รีวิวจบแล้ว ลาไปก่อน สวัสดีครับ